สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ มื้อนี้ผมพ่อยอดวอน 99 ได้พาท่านผู้ฟังมาที่บ้านหนองแวงม่วง ตำบลกุดโดน อำเภอเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ที่บ้านเลขที่ 25 ครับ บ้านแม่สาว พ่อสุนทร ภูเวียงวงศ์นะครับ มื้อนี้ก็มีญาติที่ล่วงลับไปเสียชีวิตไปนะครับ ก็ได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ตั้งแต่ในมื้อนี้ก็ได้ทำฌาปนกิจศพตามประเพณีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นในตอนเย็นนี้ก็สิมาการทำหอปราสาทผึ้งนะครับ เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้แก่ผู้ล่วงลับไปคือมื้ออื่นนะครับ อันนี้ก็กำลังเฮ็ดใกล้สิแล้วแล้วนะครับ ตอนเย็นนี้ก็จะมีการสวดมนต์ เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ครอบครัวนะครับ ขณะนี้ก็กำลังเฮ็ดหอปราสาทผึ้ง เพราะว่ามื้ออื่นก็สิได้อุทิศส่วนกุศลไปหาผู้ที่ล่วงลับไป คือนายหนูเดือน หรือว่าพ่อหนูเดือน บุตรวงศ์นะครับ ที่เสียชีวิตไปด้วย <coughs> โรคหัวใจล้มเหลวนะครับ เท่าที่หมอวิจัยนะครับ นั่นก็เมื่อเสียชีวิตไปแล้วก็ทั้งญาติพี่น้องก็ได้ทำไปตามประเพณีนะครับ วันมื้ออื่นก็คือมีการถวายมาตกภัตตาหาร แล้วก็ถวายหอปราสาทผึ้ง เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปหาผู้ที่ล่วงลับไปตามประเพณีนะครับ ขณะนี้กำลังเฮ็ดหอปราสาทผึ้งอยู่นะครับ ก็สิแล้วแล้ว เพราะว่าประเพณีชาวบ้านก็เป็นลักษณะนี้นะครับ คันถ้ามีการเสียชีวิต ก็มีการญาติพี่น้องมาร่วมกันเฮ็ดหอปราสาทผึ้งนะครับ เพื่อว่าจะได้อุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้ล่วงลับไปให้แล้วไปนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับ ก็สิแล้วแล้วนะครับ ฉะนั้นก็มีการเฮ็ดก็ลักษณะนี้นะครับเนี่ย บ่ได้เฮ็ดเอาเงินเด้ เฮ็ดเพื่อว่าด้วยความบริสุทธิ์ใจ ซอยกันเพื่อละไม้ละมือนะครับ หอปราสาทผึ้งก็เป็นลักษณะนี้ครับเนี่ย ทางด้านหลังก็มีการใส่เผิ้งมาติดเป็นแผ่นเป็นดอกนะครับ ก็สวยงามดีนะครับ ก็ลักษณะนี้ละ ก็เหลืออยู่บ่หลายนะครับ ญาติพี่น้องทุกๆคนเฮ็ดซอยกันผู้ละไม้ละมือ ก็สิแล้วแล้วนะครับ มื้ออื่นก็มีการถวายมาตกภัตตาหาร พร้อมทั้งหอปราสาทผึ้งนะครับ ชาวบ้านเฮาว่าหอปราสาทผึ้งนะครับ ภาษาไทยก็หอปราสาทผึ้งนะครับ ปราสาทผึ้งนะครับ อุทิศไปให้ผู้ที่ล่วงลับไปนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้แหละครับ ก็ให้มาเห็นนำกันนะครับ ว่าประเพณีของชาวบ้านเป็นจั่งใดนะครับ เพราะว่าการมีการเสียชีวิตก็มีการซอยกันนะครับ จัดทำไปตามประเพณี แล้วก็มีการเฮ็ดหอปราสาทผึ้งเพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้นะครับ มื้ออื่นก็จะมีการถวายมาตกภัตตาหาร พร้อมทั้งหอปราสาทผึ้งนะครับ ให้ผู้ล่วงลับไปเพื่อที่ได้ไปสู่สุคตินะครับ ก็เป็นมันเป็นประเพณีของชาวบ้านนะครับ ว่าทางอื่นมันก็เฮ็ดคือกันนะครับ แต่ว่าชาวบ้านเนี่ยก็เฮ็ดจั่งซี้ เราเห็นผมเองก็ได้ลงคลิปยูทูบให้ได้เห็นนำกันนะครับ ว่าเป็นจั่งใดนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับนี่ครับ
นี่รอบแล้วก็ ครับ จบหมดแล้ว
ก็ใกล้สิแล้วแล้วนะครับนี่ ก็ประดับประดานะครับ ก็ยังเหลือเรื่องเหลือพวงมาลัยนะครับ เพราะว่าผู้คนหลายคนอยู่ก็เฮ็ด แต่ส่วนหนึ่งก็มีการ มื้อนี้มีการขึ้นบ้านใหม่นะครับ ก็ไปเฮ็ดขึ้นไปแล้วแล้วก็ได้กลับมาเบิ่งกันนะครับ ก็ลักษณะนี้ครับเนี่ย การเฮ็ดก็ได้ มีหลายคนมีญาติพี่น้องกัน เฮ็ดซอยกันนะครับ ส่วนหนึ่งก็แล้วก็ไปทางอื่นอยู่ ไปขึ้นบ้านใหม่อยู่นะครับ ครับ นี่ลักษณะหอปราสาทผึ้งก็เป็นจังซี่แหละครับ เก้าอี้สี่ตัวนะครับ แล้วก็เฮ็ดเป็นหลังคา แต่กี้ก็ไปเฮ็ดทรงธรรมดา เดี๋ยวนี้ทรงหยังก่อน โมเดิร์นติ เออ โมเดิร์นเนาะ <laughs> โมเดิร์น ลักษณะโมเดิร์น เถียงนากับเถียงนาโมเดิร์น <laughs> หอปราสาทผึ้งโมเดิร์นนะครับ ก็ไปตามยุคตามสมัย ก็ว่าเดี๋ยวนี้เขาใส่เขาทรงนี้นะครับนี่ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับนี่ เสร็จแล้วก็มีการไปถวายนะครับ ก็คือมื้ออื่น อื่นเช้าพุ้นละนะครับ ในตอนเย็นนี่ก็สิมีได้นิมนต์พระคุณเจ้ามาสวดมนต์นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่ครอบครัวนะครับ ก็มีญาติพี่น้องชาวบ้านมาร่วมกันนะครับ <coughs> สวดคืนเดียวนะครับ มื้ออื่นก็สิมีการ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิมีการเทศน์ <coughs> บารมีหนึ่งกัณฑ์นะครับ ก่อนที่ได้ไปหงายพาข้าวหรือจะได้สังฆทานนะครับ ก็มีการสวดมนต์ในตอนเย็น แล้วก็เทศน์บารมีหนึ่งกัณฑ์นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่ครอบครัว แก่ญาติพี่น้องนะครับ อายุเย็นเป็นสุขนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับเนี่ย ชาวบ้านหนองแวงก็เป็นลักษณะนี้นะ เห็นแล้วนะครับเนาะ ดังนั้นผมในคลิปนี้ก็สิขอยุติในเพียงส่ำนี้นะครับ มื้ออื่นก็จะเป็นการถวายแล้วนะครับ ในมื้อนี้ก็ผมเองก็สิขอยุติในการลงคลิปยูทูบไปแต่เพียงส่ำนี้นะครับ เห็นแล้วก็กดติดตามให้นะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในคลิปนี้ก็สิขอยุติเพียงส่ำนี้นะครับ พบกันอีกในคลิปต่อๆ ไป โชคดี สวัสดีครับ